Take me high and I'll sing. Oh, you make everything okay, okay, okay.
โอเคนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ มิสเตอร์ จี โอ อีกแล้วนะครับในเกม Vast Survival นะครับวันนี้เราก็จะมายิงคนอีกแล้วนะครับ ยิงคนอีกแล้ว จะบอกได้เลยต้องมันแน่นอนนะฮะวันนี้ <coughs> เดี๋ยวเรา วันนี้เราจะจะยิงนี่ก็คือ เออคนฝรั่งนะ เสือฝรั่งนะ เน็ตกากๆเนาะ ไม่รู้ว่าทำไม มีค้างด้วยนะ ผมรีบไปหน่อยแล้วว่ะเออนั่นแหละ เซิร์ฟเริ่มมาละอ่ะ โอเค เซิร์ฟนี้คนเยอะนะ โอเคเข้าไปเลยนะเจ็ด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  หวังว่าวันนี้เราต้องอิ่มนะ สงสัยจะได้ยิงคนนะ หรือว่าเราจะตายนะไม่เข้าใจ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวรู้เลยนะ โอ้ยามี กำลังเข้านะตอนนี้ รอสักครู่นะครับเน็ตผมกากแล้วก็โทรศัพท์ไม่ดีนะฮะ <laughs> โทรศัพท์กากก็อย่างนี้แหละนะ เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรฟึบฟึบ มันจะมีคนตีกันนะ เอ๊ะความเดิมตอนที่แล้วผมอยู่ค่ายทหารไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยว อ้าวไม่ได้สักทีไง ฮะรอสักครู่นะครับ สังเกตที่ค่า เอฟ พี เอส ข้างบนนะซ้ายมือนะ มีเป็นเลขสองนะคนเยอะอย่างอย่างนี้นะ คนเยอะก็แหลกอย่างเงี้ย มันเยอะเกินไปอ่ะเออบางที ทำไมเขาสร้าง เขาสร้างเป็นยี่สิบหกคนได้วะ ของผมสูงสุดแค่สิบสามนะมันเกี่ยวกับอะไรอ่ะไม่เข้าใจนะ เออ เดี๋ยวสิเร็วสิ ผมว่ามันค้างละนะฮะเดี๋ยวเราเล่นเซิร์ฟไทยดีกว่า ยิงคนไทยก็ได้อ๋อเข้าผิดนะ สักครู่โอ้ย สักครู่นะ รอแป๊บนึงนะ อ้าวเร็วสิเฮ้ย เออท่านผู้ชมรอนะฮะโทรศัพท์กลางเนี่ยเออ หรือว่าเน็ตวะ ไม่เข้าใจนะ อ๋อฟักทองต้องโดนยิง แจกสไนสองกระบอกที่บ้าน ช้าหมด คนใส่ชุดทหาร โอเค ไปรับสไนดีกว่านะฮะ เผื่อเขาจะแจกจริงนะ ถ้าเกิดเขาไม่แจกจริงเราก็ยิงเขานะฮะ ถ้าเกิดเขายิงเราก่อนนะ คนไทยด้วยกันก็ไม่ค่อยอยากยิงกันนะฮะ แต่มันก็จำเป็นต้องยิงนะฮะ เพราะผมอยากได้ของนะ <laughs> เฮ้ย นั่นไง มาอีกแล้ว ผมว่าเป็นที่เน็ตผมนั่นแหละนะฮะ อ่ะ ได้ละ เดี๋ยวสิ อย่าแลก ไหนอ่ะ คนใส่ชุดทหาร อยู่ไหนอ่ะ ไม่เห็นมีใครนะ แต่เหมือนว่าจะมีคน หรือเปล่า นี่ไง ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหมฮัลโหล ฮัลโหล เขาน่าจะไม่ได้ยินนะ อย่า โอ้โห ตาย
No.
โอ้โห ผมจะได้บัก โอ้ย เนี่ยเหรอว่าแจกสไน สงสัยเราต้อง เอ่อ ทำ challenge ฟาร์มนะ <laughs> วันนี้กะจะมายิงคนนะ แต่ได้มาฟาร์มนะ ถ้าเกิดฟาร์มนะ ผมแนะนำไปฟาร์มเซิร์ฟฝรั่งดีกว่านะ ของ drop อย่างเยอะ เออ ถ้าไม่เชื่อนะ เดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะ เซิร์ฟฝรั่ง เดี๋ยวผมไปฟาร์มเนี่ย แต่ถ้าเกิดคนไทยรู้เห็นแล้วเนี่ย จะต้องรู้เลยนะ เซิร์ฟฝรั่งเนี่ย drop ของ drop ของแม่งอย่างดีอ่ะ เออ นะ ไม่รู้ว่าทำไมนะฮะ แต่ของแม่งโคตรดีอ่ะ ของเยอะด้วยนะ เอ้า ตามจริงยี่สิบกว่าคน ตอนนี้ทยอยออกนะ อ่ะ เราเข้าไปสักหน่อยอ่ะ สักหน่อย สักหน่อย แม่งเจอยิงนะฮะ เราต้องทำ challenge แล้วแหละ อ่า ตั้งชื่อคลิปว่าไงดีวะ <laughs> นั่นแหละ เราค่อยคิดเอานะฮะ สักครู่นะ รอแป๊บนึง อ่า เซิร์ฟ เซิร์ฟฝรั่งเนี่ยมันจะนานนิดนึงนะฮะ เราเป็นคนนอกนะฮะ เขาไปเซิร์ฟของเขาก็ต้องช้าหน่อยนะ นั่นไง นั่นไง ไข่แป๊บๆน่ะ หายตัวได้ด้วย อื้อหือ อะไรตกจากฟ้า ตกจากฟ้ามาอีกแล้วนะ ดอกฟ้ายามเย็นเห็นแสงลำดวน นั่นไง ของนะ ควานอย่าบักนะ นั่นแหละ เนี่ย เห็นไหม ดูเหล็กครับ ดูเนื้อ ดูอะไร โอ้ย อย่างเยอะอะ บอกไว้เลยอย่างเยอะ ซื้อฝรั่งอ่ะ เออ เดี๋ยวมีคนไหมเอ่ย ทำไมเขา โอ้ย เห็นแล้วเสียดายแทนฝรั่ง ฝรั่งไม่ชอบเก็บเหรอ ว่าฝรั่งรวย เติมเอา อ่ะ เติมไปก็ไม่ได้ของ ของให้ฟาร์มเอา หรือเขาโป เขาบัก หรือเขาต้องไม่เก็บนะฮะ ไม่รู้ ไม่เข้าใจนะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนไทยได้มาเห็นเนี่ย อ่า น่าจะหมดแล้วนะฮะ เหล็กพวกนี้ ฮะ เดี๋ยวเราฟาร์มของนะฮะ ต้องการเนื้อด้วยนี่หว่า เออ อย่ามองข้าม สิ่งเล็กๆน้อยๆ โอ้ แหลกนะฮะ เขาเซิร์ฟต่างชาติก็อย่างนี้แหละฮะ อ่า นั่นไง แต่ถ้าเกิดแหลกเนี่ย ถ้าเกิดไม่ใช่เน็ตคุณก็เป็นเพราะ เออ มีคนเข้าออกเซิร์ฟฮะ ถ้าเกิดมีคนเข้าหรือออกเซิร์ฟมันก็จะแหลกเหมือนเมื่อกี้เนี่ยฮะ นั่นไง อ่า ไม่ต้องห่วงนะ เป็นกันทุกคนนะ เนี่ย ถ้าเกิดมีคนเข้าออกเซิร์ฟเยอะ มันจะแหลกอย่างเงี้ย เป็นทุกคนนะ ไม่ใช่ว่าเป็นแต่ของเรานะ ถ้าเกิดคนเข้าออกเซิร์ฟ แล้วเราจะแหลกเนี่ย ไม่ใช่เป็นแต่เรานะ เป็นทุกคนนะ อืม แหลกนะฮะ เดี๋ยวฟาร์มเลยอ่ะ คลิปนี้เรามาทำ challenge ฟาร์มนะ ฟาร์ม ฟาร์มเสร็จปุ๊บ คลิปหน้าเราก็จะยิงคนนะ แหมแจกของในบ้านเหรอ ฮะ ต้องบอกเลยว่าเหรอนะฮะ ไม่น่าหิวของนะฮะ ของเราตกมาเลย ไม่เป็นไรนะฮะ เราก็ไม่แคร์ ถ้าเล่นเกมนี้แล้วเนี่ย มัน มันมีทั้งได้ทั้งเสียนะฮะ อย่าไปแคร์อะไรกับมันเลยนะ เออ เราเสียไปเดี๋ยวเราก็ได้มานะฮะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็ได้มาเหมือนเดิมอะ ของอะ เออ ไม่ต้องไปซีเรียสนะฮะ มันเพราะว่ามันไม่มีคลังอะ เออ ไม่มีคลังให้เก็บอะ คุณเคยเล่น WarZ ปะ หรือ Infestation อะ อืม หรือ The Infest The New Sea อะไรเซิร์ฟนอกอะ เออ ใน Steam เดี๋ยวนี้มันทำอันนี้แล้วนะ เอ้ย มัน มันมีคลังอยู่แล้วเนาะ มีคลังอยู่แล้ว เออ เราไปฟาร์มอะไรก็กลับ safe zone เอาคลังใส่ได้ เอ้ย เอาของใส่คลังได้อย่างเงี้ย เออ ดีเนาะ อย่างนั้นนะ แต่นี่มันต้องใส่ไม่ได้ไง ต้องอยู่กับตัวตลอด พอเราตายมันก็ตกหมดอ่ะ เออ ต้องเลือกแต่ที่จำเป็นนะเก็บไว้อะ แต่เหล็กเยอะจริงนะ เออ เขาไม่เก็บไง ก็เซตเราฮะ อย่างนี้นี่แหละ ถ้าเกิดคุณจะฟาร์มนะมา หาฟาร์มเซิร์ฟนอกดีกว่านะ เออ มันจะดีกว่าเยอะเลยนะ ดีกว่าที่คุณคิดนะ เซิร์ฟไทยไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ของ drop อะ เออแต่ค่ายทหารอะ ไม่ใช่ค่ายทหารนี่ตึกร้างเออ ของ drop อย่างดีนะฮะ ของ แบบหนึ่งนาทีสองนาทีก็ drop ลงมาแล้วเออถุงอะถุงผ้าอะไร มันมีปืนมั่งมีชุดมั่งอะไรมั่งเออ นะ จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะฮะ ฟาร์มไปเรื่อยๆ โอเคได้เลยเท่าไหร่โอ้เจ็ดสิบสองแล้ว เดี๋ยวเราไปฟาร์มแล้วก็ ใช้ snipe ยิงคนกันนะฮะ โอเค อ่า ฟาร์มเหล็กอีกสักนิดนึงนะฮะเอาไปทำเป็นกระสุนยิงเขานะ <laughs> ยิงชาวต่างชาติเนี่ยมันดีนะฮะ เวลาเขาร้องขอชีวิตนะเราฟังไม่รู้เรื่องนะ <laughs> สบายใจนะ โอเค แป๊บหนึ่งนะฮะ เอาเฮ้ยตีไม่โดน เหล็กนะมีคนเขาออกเยอะนะ เพราะมัน คนเข้ามาเรื่อยๆออกเรื่อยๆสงสัยเขายิงกันนะ ผมเห็นเขาเล่นนะ ของไม่มีก็ยังแบบลงตัวป่านะเออเอาขวานไล่ตีคนมีชุดนะผมเห็น <laughs> อย่างฮานะฮะแต่ข้างหน้าถ้าเกิดเจอเนี่ยอัดคลิปให้ดูนะ <laughs> โหดจริงๆนะฮะ ผมว่าถ้าเกิดเหล็กถังนี้ก็น่าน่าจะน่าจะพอแล้วนะ กระสุน เพราะว่าผมจะทำเป็นเออสไนดีกว่า แต่มันไม่มีกล้องนะสไนประดิษฐ์อะเออ กล้องไม่มีนะ แต่ผม ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยไม่เคยได้เออสไน ไม้เนี่ยแบบที่มันเรามัน drop อะเออแล้วเราเก็บได้อะมีแต่ยิงคนอื่นได้นะแล้วก็ไม่รู้ด้วยนะฮะว่าคนอื่นอะเขาเอามาจากไหนเนี่ย เรื่องนี้ผมก็งงเนาะ ถ้าเกิดมีใครรู้ก็ช่วยบอกนะ หรือมันจะ drop ยากเนาะ เออ ไม่เข้าใจนะ แต่ เอ เค เนี่ย เอ เค หรือ เอ เค เอ็ม เออ เซิร์ฟไทยนี่ก็ drop ยากหน่อยนะ ส่วนมากจะได้เป็นปืนพกนะ แต่เซิร์ฟต่างชาติ โอ้โห ชุดนี่เยอะนะ แป๊บเดียว drop แป๊บเดียว drop นะ แล้วก็ เอ เค ก็แป๊บเดียว drop นะ ส่วนมากนี่จะไม่ค่อยมีปืนพกเลยนะ แต่เสียดายอย่างเดียวนะ มันมีคนเข้าออกเยอะ เล่นแล้วก็ lag เล่นแล้วก็ lag นะฮะ เออ ตาย เดี๋ยวสักครู่ เราฟาร์มไม้ไปทำปืนนะ โอเค แป๊บนึงอะ ปืนนั่นแหละ โอเค ย้ายขึ้นมา เกิดติดบั๊กนี่ร้องไห้เลยนะผม ยี่สิบนัดก็ยิงไม่หมดหรอกมั้ง เอา ฟาร์มครับชุด โอเค ไม่พออีกนะ หัวเหล็ก สักครู่นะ เดี๋ยวไปหาเหล็กก่อนนะ เดี๋ยวเอาเนื้อแล้ว เออ เอาแหลกอีกแล้วนะฮะ <coughs> โอ้ย <laughs> แหลกชิบหายนะ เออ ไม่รู้ว่าจะแหลกไปไหนนะ โอเค อีก อีกสักสองตัวนะ มันวางไว้ให้สองตัวแล้วก็เก็บสักหน่อยนะ ทำไมผมชอบหลง มันตีสี่ครั้งก็หายละ ตีครั้งหนึ่งได้สอง สองนะ ได้แค่สองหนังอะ เออ เนื้อกวางก็ได้ ตีครั้งนึงก็ได้สองเหล็กก็ได้ แต่ไม้กับหินนี่ตีครั้งนึงก็ได้ทีละหนึ่งทีละหนึ่ง เดี๋ยวหาเหล็กก่อน เฮ้ย มีคนว่ะ อืม เป็นมิตรไหมวะ ไม่รู้นะ อะไรที่ชาวต่างชาตินะ เอ้า ทำไมเขาแหลกวะ เอ้า อะไรวะ เขาหาย อืม นะฮะ เออ คิดซะว่าผมบอกแล้วกันเนาะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้แล้วก็ฟาร์มอยู่ แบบ เออ มาฟาร์มเซิร์ฟต่างชาติดีกว่านะ มันอิ่มกว่าเยอะเลยนะ เออ ได้ของดีด้วยนะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะ เออ ชุดธรรมดากันมั้ง เออ เดี๋ยว หมวกดำ แต่ทำไมไม่มีรองเท้าให้คราฟเนาะ ว่าไหม อืม เอาคราฟหมวกมาอีกทำไมวะ <laughs> มึนแล้วนะผมเนี่ย เออ เกาะตามจริงก็อยากคราฟนะเกาะ อืม เหล็กไม่พอ เดี๋ยวเราไปดูที่บ้านดีกว่า นะฮะ challenge แห่งการฟาร์ม อี พี แรกนะฮะ challenge หรืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ พูดปุ๊บนี่ตายปั๊บเลยนะฮะ พูดถึงเรื่อง เออ จะทำคลิปนะ <laughs> มาตายให้ดูด้วยนะ นึกว่าเขาเป็นมิตรนะ ว่าแล้วนะ ได้อย่างที่ผมได้กล่าวไว้ในคลิปแรกนะฮะ ตอนแรกๆเลยนะฮะ ที่ผมว่าคนชุดเต็มอ่ะ เออ ชุดเต็มเหมือนเราอ่ะ ไว้ใจยากนะฮะ เพราะเขา ถ้าเกิดเห็นเขามีปืนอ่ะ เดี๋ยวเราเจอคนนะ ผมไม่มีอะไรอ่ะ ไม่ต้องยิงหรอก เฮ้ย จะแหลกไปไหนเฮ้ย เออ เนี่ย เออ เข้าเซิร์ฟต่างชาตินะ เกลียดเรื่องนี้แหละฮะ ชอบแหลก แต่ก็ทนทนมา เอ้ย เหล็กอีกแล้วอ่ะ เออ ทำไมเขาไม่เก็บอ่ะ ไม่เข้าใจ อืม เดี๋ยวดูคน คนก่อนนะ จะมีคนใส่ชุดเต็ม แถวนี้ไม่มีเหล็กนะ น่าจะมีดิ ผมกำลังจะพูดเลยนะฮะ ว่าน่าจะมีคน เออ มาเก็บเหล็กอะไรหมดแล้วนะ สักครู่เก็บก่อนนะ น่าจะไม่มีใครมั้ง เข้า <laughs> เดี๋ยวออกไปยิงคน ไม่อยากพูดถึงคน ดูคนในบ้านกันนะ จะมีไหมเอ่ย ไอ้ คนหน้าบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้สิ Thanks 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 โอ้โห โอ้เก็บของฮะโอ้โห แหลกใครเข้ามาวะเฮ้ย เออ เห็นไหมเห็นไหมเขาก็แหลกเหมือนกันนะ อุ้ยเขาให้ของแม่ง ให้ไม่หยุดเลย เอ้ย มันใช่เปล่า อุ้ยได้สไนด์ด้วย อุ้ยได้เกาะ เออ เขาได้พูดอะไรวะ ตะกรุดตะกรุด อย่านะ มาดัลละ คืออะไรวะ เอ้ย อย่า อย่าขวางประตูอย่างนี้ เฮ้ย รู้สึกไม่ดีละ ทำการโชว์เหนือนะ ฟิวเป็นไงฮะ ฟาร์มแม่งโคตรอิ่มนะเราน่าจะยิงมันด้วย แต่มันน่าจะยิงเรานะเดี๋ยวเราเข้าเซิร์ฟคนไทยก่อนนะ เข้าเซิร์ฟเอ่อ หาของไม่ยิงคืออะไรไม่เชื่อใจนะ มาที่แอ่งน้ำแจก แจกถึงข้าวฮะ เออ โอเคเดี๋ยวก่อนอันนั้นนะใครมามาไม่ยิงร้อยเปอร์เซ็นต์ คืออะไรเดี๋ยวเราไป ยิงคนเอา เอ เค ดีกว่าถ้าเกิดเขาไม่แจกเรานะเราก็จะยิงปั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 งนะ คิดไว้ก่อนนะถ้าเกิดเจอยิงอีกนี่ <laughs> จบ channel นะจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าเกิดโดนยิงอีกเนี่ยเออ อุ้ยเหล็กลอยเต็มฟ้าอะไรลอยลงมา ยูฮูยูฮู เดี๋ยว เดี๋ยว เออได้ละขยับตัวได้ เอา เออ เอาเลื่อนจอไม่ได้วะเฮ้ย อันนี้แหละ โอ้เนี่ยคนแจก เอ เค นอนตายเองแม่งเนี่ย เดี๋ยวสักครู่ โอเค ไม่เหรอ คนแจก อี เค ผมไม่ใช่นะแต่เอาไม้ไปดีกว่า อืมไม่เอา โอเค ไหนอะ คนไทยนี่ ไว้ใจไม่ค่อยได้นะ จะมีบงมีบั๊กเออ ตามหินนี่อ่ะ ตายอีกแล้ว เป็นไรตาย เดี๋ยว โอเค ใครยิงตายวะ อย่าให้เจอนะเดี๋ยวล้างแค้นให้เพื่อน เพื่อนอย่าแลก อย่าแลก ไหนเห็นไหมเห็นไหม เข้าเซิร์ฟคนไทยเนี่ยเออมันจะแหลกน้อยกว่านะเพราะ คนเข้าออกไม่ค่อยเท่าไหร่ นะ ครู่ครู่ เพื่อความสมจริงและได้อรรถรสของท่านผู้ชมนะ ก็จะจัดให้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใครยิงกันมีไหม เฮ้ย ตอนนี้อยากได้ อี เค มากเลย เดี๋ยวฟาร์มเหล็กนะ น่าจะไม่มีคนนะ เดี๋ยวฟาร์มคู่นะ เดี๋ยวเราค่อยไปค่ายทหารนะ แต่ค่ายทหารเออของฝรั่งเนี่ยคนน้อยนะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มันจะมีบางเซิร์ฟนะที่เขาอยู่ค่ายทหารแบบเป็นแก๊งอ่ะเออเหมือนพวกเราอ่ะ เหมือนของคนไทยเนี่ยมีแก๊งมีกงมีแก๊งมีแกนมีพวกเออ มันก็จะรวมอยู่ตรงนั้นนะ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนไปอ่ะเออเท่าที่ผมสังเกตนะ ไม่ค่อยมีนะฟาร์มสบายมาก ของต่างชาติ แต่ก็อย่าฟาร์มเพลินนะ เดี๋ยวมีคนเข้ามายิง โอเคเดี๋ยวเราวิ่งไป ตึกร้างดีกว่า เอ้ย นะฮะ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปเลยแล้วกัน คนบางคนก็น่าจะรู้แล้วมั้งเนาะไปตึกร้าง แค่เดินตรงไปเรื่อยๆแค่นี้เองนะ อ่ะโอเคนะ เดี๋ยวเราก็มาถึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดินลงไปนี่ก็ถึงแล้วนะฮะ อืม ไม่ทราบว่าจะมีคนหรือเปล่า อยากให้เธอรู้ อยากให้เธอลอง เออ บางคนเขาก็บอกนะผม เออ ผม ถ้าเกิดมีเสียงอะไรรบกวนอย่างเงี้ย เออ ผมก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะ เพราะว่า เพราะว่ามีคนแป๊บนึงนะ ตายเลยนะ เป็นใครก็ต้องขออภัยด้วยนะ อืม แต่ผมก็ทำร้ายไปก่อนนะ เผื่อเผื่อจะมีการ เอ่อ ปะทะกันเกิดขึ้นนะฮะ นั่นแหละ ผมก็ไม่อยากเสียของละ ดูนะ ของที่มันจะ drop นะ เออ เนี่ย มันจะมีตรงนี้นะ ของที่จะ drop อ่ะ อ่ะ ไม่เอาไม่เอา เฮ้ยเดี๋ยว เอาดีกว่า เผื่อไว้ แล้วก็จะมี เอ่อ ตรงนี้นะ ตรงนี้ของ drop แล้วก็มีหน้าตึกตรงนี้นะ ที่คุณดู อ่า ในตึกนี้ไม่ใช่ละ มีคนหรือเปล่า ไม่มี ใครมาทิ้งปืนสั้นเนี่ย ทิ้ง เอ เค ไว้ไหม โอเค เดี๋ยว เอ๊ะ อะไรวะ เอ เค ไม่ใช่นะ อ๋อ เราได้ชักแม็กไปยังวะ เออ ชักไปแล้วมั้ง โอเคนะฮะ แล้วก็จะมี เอ่อ ข้างบนนะฮะ ที่ของมันจะตกอยู่นะ อืม แต่ก็ไม่มีนะ ของฟักทอง ไม่ค่อยชอบใส่เลยนะ อันนี้ปืนพกหรือเปล่า ใช่ละ เอาขึ้นมาไว้นะฮะ เสื้อสีดำ โอเค สักครู่นะครับ จัดของก่อน อืม เอ๊ะ เสียงแว่วๆ มีคนหรือเปล่า เสียงแว่วๆนะ เหมือนจะมีคน เดี๋ยว โอเค อ่า ลูกเต็ม อยากได้ เอ เค เอ เค เอ็ม มากเลยตอนนี้นะ จะได้มาบูนะฮะ บู อ่ะ ไม่มีอะไรละฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ ก็ต้องขอจบคลิปลากันไปเพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับใครที่มาดูคลิปแล้วก็ อืม ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็ เออ ติชมยังไงก็ได้นะ แต่อย่า อย่า อย่าด่าแรงเลยนะ เออ ใครรู้ เออ ควรทำยังไง อะไรอย่างเงี้ย เออ แนะนำมาได้นะ สำหรับวันนี้ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวนะ มีสิ่งหนึ่งนะ ถ้าเกิดใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆลงทุกวันนะ แต่ช่วงนี้ก็ติดงานนิดนึงนะ นิดนึง อือฮึ มันก็เลยไม่ค่อยได้ลงทุกวันนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรละ ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย